เส้นทางค้อน ค้อนอาวุธสายกระแทกที่มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะการเคลื่อนที่และความรวดเร็วในการโจมตีค่อนข้างช้าพูดได้เลยว่าโคตรโหดอยู่ในโหมด slow เน้นการทุบตะบันหน้าสร้างจังหวะ stun ยันทำลายเกราะเหมาะกับการฟาดเบ้าหน้าให้สาแก่ใจ สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับลุงมอสนอนแมวมาอธิบายและสาธยายการเล่นอาวุธค้อนตั้งแต่เริ่มต้นจนจบภาค ดี แอล ซี Sunbreak กันเลยเริ่มต้นโดยการสลับสับเปลี่ยนเป็นอาวุธค้อนได้ที่กล่องเก็บของในบ้านหรือนอกบ้านก็ได้ทำได้หมดจากนั้นเราก็เริ่มมาทำความเข้าใจกับสวิตช์ skill ทั้งห้าแน่นอนว่าเราจะไม่สามารถมองเห็นได้เลยแต่ทว่า skill เหล่านั้นก็ยังสามารถใช้การได้ตามการกดปุ่มของเราแบบปกตินั่นละมือใหม่ที่จับเกมนี้ก็อาจจะงงกันสักหน่อยเดี๋ยวลุงมอสจะขึ้นไว้ให้ดูกันแล้วกัน ก่อนที่จะไปต่อกันกับทั้งห้า skill เรามาดูระบบใหม่ของค้อนในภาคนี้กันก่อนที่มีความสามารถใหม่เข้ามากับการสลับโหมดการโจมตีให้ดูสัญลักษณ์ด้านซ้ายบนตรงคมอาวุธจะมีรูปค้อนสีเหลืองอยู่หากเราสลับโหมดค้อนจะกลายเป็นค้อนสีน้ำเงินอมม่วงขอเรียกเป็นค้อนสีน้ำเงินก็แล้วกัน <laughs> ซึ่งสองโหมดนี้จะมีการใช้งานที่แตกต่างกันซึ่งผู้เล่นใหม่อย่ากังวลอะไรมากค่อยๆทำความเข้าใจกันไปกับการเล่นในช่วงแรกๆได้เลยสัญลักษณ์ค้อนเหลืองถ้าให้เปรียบคงเหมือนค้อนโบราณค้อนดั้งเดิมจากภาคเก่าๆการเล่นจะยังคง step รูปแบบดั้งเดิมไว้ใครที่เล่นภาคเก่าๆมาก็เริ่มแรกเน้นเล่นค้อนเหลืองไปก่อนก็ได้ครับ สัญลักษณ์ค้อนสีน้ำเงินก็เปรียบดังค้อนอนาคตที่มีรูปแบบการเล่นในรูปแบบใหม่ท่าใหม่ skill ใหม่และหากสลับสับเปลี่ยนจากค้อนสีน้ำเงินมาค้อนสีเหลืองจะส่งผลทำให้ระดับการชาร์จของค้อนสีเหลืองเข้าระดับสามทันทีแถมมีระยะการพุ่งตัวหลบหลีกที่ไกลขึ้นด้วยการกดปุ่มก็ทำได้ไม่ยากกดปุ่ม อาร์ สองครั้งแล้วตามด้วยปุ่ม โอ สลับวนลูปกันไป โดยที่การเปลี่ยนค้อนเหลืองไปค้อนน้ำเงินจะยืนอยู่กับที่ส่วนค้อนน้ำเงินไปค้อนเหลืองจะเคลื่อนที่ได้ไกลและแน่นอนสวิตช์ skill ทั้งสิบเอ็ดกับระบบค้อนสองสีสองโหมดมันก็จะสัมพันธ์กันในระหว่างการเล่นนั่นเองเอาละวะแค่เริ่มก็แทบจะตบหน้าผากกันแล้วสู้ๆนะครับทุกคน มาเริ่มกับห้าสวิตช์ skill แรกที่ลุงได้เกริ่นไว้ตอนต้นกันเลย skill แรก Side Smash แกว่งค้อนด้านข้างพัมพามมีแค่นี้เอง skill ที่สอง Charge Swing Strength การสลับโหมดไปค้อนสีน้ำเงินการโจมตีจะแตกต่างจากค้อนสีเหลืองเล็กน้อยอย่างการกดปุ่ม อาร์ สอง บวกปุ่มสามเหลี่ยมและถ้าจบชาร์จสามที่ดูแล้วจะเล่นง่ายและทำ damage ได้ดีกว่าแต่ทว่าการเปลี่ยนจากค้อนเหลืองมาค้อนสีน้ำเงินจะไม่ได้ buff ชาร์จระดับสามนะครับ skill ที่สาม Spinning Bludgeon ถ้าควงค้อนระดับชาร์จสามของค้อนเหลืองนั่นเองไม่มีอะไรมากสูตรดั้งเดิม skill ที่สี่ Silkbind Spinning Bludgeon การควงค้อนทะยานขึ้นสู่กลางอากาศทำการโจมตีกลางอากาศได้ดีแถมยังสามารถชาร์จได้ด้วยใช้ไว้บักหนึ่งตัวลบจุดบอดของค้อนในการโจมตีกลางอากาศได้ดีพอสมควร สกิลที่ ห้า Impact Creator ใช้ V-Bucks สองตัวทะยานสู่ท้องฟ้าในแนวดิ่งและกระแทกค้อนลงมาอย่างรุนแรง สกิลจบแอนิเมชันค่อนข้างช้าเลือกใช้ให้ถูกจังหวะกันนะเออ เมื่อ ห้า สกิลแรกเริ่มพร้อมก็มายอมใจกันสักเป๊กแล้วไปเอ็กกันต่อกับการเริ่มเล่นเกม รับ quest เริ่มต้นทำการสำรวจแผนที่พื้นป่าแม่น้ำและทิวเขา รวมถึงจุดต่างๆที่ท่านอยากจะไป พยายามเป็นคนมือไวขุดโน่นเก็บนี่แซะตรงนั้นทีมุดตรงโน้นหน่อยสอย monster ตัวน้อยๆไปด้วยก็ดี ถือซะว่า warm มือถือค้อนโชว์ดูโก้กันไป เรา quest กันต่อจนถึง quest หมู่บ้านสามดาวโดยในช่วงนี้การเล่นจะเน้นเฉพาะค้อนเหลืองแบบสายดั้งเดิมก็ได้ กดปุ่ม อาร์ สอง บวกปุ่มสามเหลี่ยมรัวๆ หรือจะเน้นชัวร์ๆชาร์จสามตามด้วยถ้าจบแล้วสยบด้วยการหมุนตัวกลางอากาศก็ดี ส่วนสายค้อนน้ำเงินก็เล่นได้ไม่ต่างกัน ส่วนมือใหม่จัดไปเลยสองโหมดสองสีฝึกนาทีนี้ได้เปรียบกับการเล่นที่เน้นการโจมตีด้วยค้อนสีน้ำเงินจากนั้นปรับมาโหมดค้อนสีเหลืองเข้าชาร์จสามได้ทันที จะจบด้วยท่าฟาดหรือจะหมุนตัวควงกลางอากาศก็ได้ จากนั้นสลับมาใช้โหมดค้อนสีน้ำเงินควงกันให้สุดมือเล่นวนลูปไป เมื่อควงค้อนจนมือด้านและทะยานผ่าน quest สามดาวกับเจ้าอักซ์โนซอมมาได้ เราก็จะได้พบกับสกิลใหม่อันแรกนั่นก็คือ Death Breaker การพุ่งทะยานผ่านความตายด้วยความสามารถ super armor ที่พุ่งทะลวงควงค้อนผ่านสกิลต่างๆได้ ลด damage ที่ได้รับลงอย่างมากแถมยังมีความสามารถที่เด็ดเจ็ดย่านน้ำนั่นก็คือเมื่อออกท่านี้ไปแล้วเราจะเข้าสู่ชาร์จระดับ สาม ทันที กดปุ่ม แอล สอง บวกปุ่มสามเหลี่ยมใช้ V-Bucks หนึ่งตัว จากนั้นเข้าท่าชาร์จสามด้วยการกดปุ่ม อาร์ สอง ต่อได้เลย สกิลนี้ช่วยเสริมการเล่นได้เป็นอย่างดีบุกเข้าโจมตีได้รัวๆ แต่ทว่าการโจมตีกลางอากาศจะด้อยลงทันทีเลือกใช้ตามแต่ monster กันแล้วกัน การเล่นในช่วงต่อไปปรับเปลี่ยนสกิลเป็น Death Breaker แล้วตะลุยฝ่าฟัน quest หมู่บ้านไปเรื่อยๆ ใครที่ยังไม่เหนื่อยหรือคิดว่ามันง่ายไปก็เข้าไปที่ hub ขยับไปที่ quest low rank กันต่อได้เลย แต่ถ้าเฉยๆก็เล่นตาม quest หมู่บ้านไปไม่ว่ากันจะสกิลใหม่แล้วทีนี้เราก็จะมาเน้นเล่นค้อนโหดในโหมดสีน้ำเงินกันต่อด้วยการฟาดสแปมท่า Death Breaker ทะลวงควงกระบองสนองตันหาฟาดเบ้าหน้าจบด้วยท่าชาร์จสามกันรัวๆชาร์จสามโหมดนี้มีดีที่สกิลออกได้ไวรุนแรงไม่ต้องแสดงให้เขินเพลิดเพลินกับสองสเต็ปที่จะยกตัวอย่างให้ชมกัน กับสเต็ปแรกกดเดินหน้าเรียกง่ายๆว่าย่อก้าวยกชิดสกิดด้วยสันค้อนอย่างรุนแรงแสดงฝีมือกันต่อสักนิดหวังให้ติด stun หรือจะตะบันหน้าขาให้สะดุ้งมุ่งเน้นไปยังจุดอ่อนก็ได้ สเต็ปที่สองกด อาร์ สอง แล้วเข้าประชิดยักไหล่สักนิดแล้วควงอัดกันไปสามรอบระเบิดพลังขี้เต่าเอาให้สะดุ้งมุ่งให้เหล่า monster ชะงักแล้วจะหลงรักโหมดนี้ โหมดเน้นชาร์จโจมตี จากนั้นก็สะสมชิ้นส่วน monster แล้วเอามาสร้างหรืออัปเกรดอาวุธค้อนอันไหนแบบไหนก็ได้ไม่ซ้ำกัน แปด ชิ้น เราก็จะได้ skill ที่ สอง มาอย่าง Charge Switch Correct เป็น skill ในแถวที่ สอง ที่อัปเกรดโหมดค้อนสีน้ำเงินได้อย่างสาสมใจ เปลี่ยนโหมดการเล่นเป็นแบบพริ้วไหวควงกันให้ไหล่แทบหักกับการชาร์จแบบระดับ หนึ่ง สอง สาม ตามลำดับแล้ววน loop ไป การชาร์จระดับที่ หนึ่ง สามารถเข้าขั้น สอง ได้ด้วยการกดปุ่ม อาร์ สอง ค้างไว้สักพักอย่าเพิ่งปล่อยปุ่มนะจ๊ะรูปแบบการเล่นจะเป็นดังนี้ ชาร์จหนึ่งกดค้างไว้สักพักจะเข้าขั้น สอง จากนั้นโจมตี ต่อด้วยชาร์จสองโจมตีแล้วไปจบที่ชาร์จสามโจมตีวน loop ไป ทั้งสอง step จะมีการโจมตี สาม ครั้งเหมือนเดิมแต่ damage จะแตกต่างกันเล็กน้อยไม่ต้องคิดอะไรมาก เดี๋ยวสถานการณ์ตอนเล่นมันจะบังคับเราเอง ทำให้การเล่นรู้สึกพลิ้วไหวและรวดเร็วขึ้น damage ไม่ต้องห่วงจะเน้นสายธาตุหรือสาย attack ก็เข้าท่าหมด สลดก็แค่การใช้ skill Death Breaker ในโหมดค้อนสีน้ำเงินนี้จะไม่เข้าโหมดชาร์จสามทันที แต่จะอ้างอิงการชาร์จตาม skill Charge Switch Correct แทนให้คะแนนเต็ม สิบ สายพิชิตสุดโหดในโหมดค้อนสีน้ำเงิน ใครที่ชอบการโจมตีรัวๆมาเล่นสายนี้กันเลย จากนั้นก็ควงค้อนกันต่อตะลุยฝ่าฟันตะบันหน้าไปให้ถึง quest ห้า ดาวใน hub กับ quest Honing Your Hammer Basic Information กับการจัดการเจ้าปุกกี้ปุกกี้และบารอต เราก็จะได้ skill ใหม่ที่จะปลดล็อกเป็นลำดับที่ สาม ที่มีชื่อว่า Water Strike จะเข้ามาแทนที่ Side Smash ที่มีความสามารถป้องกันการโจมตีของ monster ได้ด้วยม่านน้ำช่วยให้ค้อนอย่างเรามีท่าป้องกันตัวเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตีได้ดีขึ้นด้วย การกดปุ่มก็แสนจะง่ายได้ กดแค่ปุ่ม โอ ปุ่มเดียว แต่สิ่งที่ยากคือการจับจังหวะการออก skill ความสัมพันธ์จะขึ้นอยู่กับการชาร์จ ชาร์จหนึ่งจะออก skill ได้เร็วสุดต่อไปชาร์จสองและสามตามลำดับแถมยังต้องศึกษาท่าทางการออก skill ของ monster อีก การกด skill ก็ต้องกดก่อน monster ออกท่าในเสี้ยววินาที มือใหม่อาจจะยากสักนิดส่วนมือเก่าอย่างลุงก็ไม่ได้ยากอะไร เพราะแทบจะไม่ได้ใช้เลย <laughs> ฮ่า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 มีติดไว้ combo อุดช่องโหว่ของการโจมตีระยะประชิดก็ยังดีกว่าฟันธงไว้ว่าจัดมาเลย skill นี้มีไว้ใช้กันยาวๆ เมื่อ skill ใหม่ทั้งสามปลดล็อกจนครบทีนี้ก็อยู่ที่เหล่า hunter แล้วล่ะครับว่าจะจัด skill หรือสไตล์การเล่นกันแบบไหนเอาที่ไหวที่ลุย monster ได้เป็นอันพอ แล้วสานต่อไปให้ถึง quest ระดับ เจ็ด ดาวสาวให้ถึง เอช อาร์ ร้อยกันไปเลย แล้ว monster ตัวสุดท้ายจะปลดล็อกออกมา และเหมือนว่าเรื่องราวจะจบลงแต่กลับคงทิ้งปริศนาบางอย่างไว้ แต่ไม่ต้องสนใจอะไร เพราะนั่นมันคือการหลอกล่อให้เราเข้าติดกับกับการที่จะต้องเสียเงินซื้อส่วนเสริมเกม ดี แอล ซี ทีนี้ก็ต้องงองแงขอเงินแม่ร้องไห้ฟูมฟายกันอีก แต่เอาเหอะไม่ว่าจะร้องจะดีดดิ้นจะกลิ้งเหมือนลูกขนุนยังไงอันนี้เราก็ต้องทำไม่ว่าจะนวดแขนนวดขานวดหน้าพาไปสระผมเข้าโซนเครื่องสำอางเดินเคียงข้างอย่าให้ห่างแม้แต่นิดเดียวแล้วค่อยเคี้ยวกรุบกริบจัดมาให้จงได้ กับภาคใหม่ ดี แอล ซี Sunbreak การเดินทางตามหาร่องรอยของปริศนาและนำพามาพบกับเหล่า เอ็น พี ซี หน้าใหม่เมืองใหม่โซนใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม สร้างอาวุธอัปเกรดชุดเกราะแม้แต่การแลกเปลี่ยนของบอกเลยว่าว้าวสุดๆ ที่เด็ดก็คงอยู่ที่การพัฒนาเพิ่มระดับขั้นของการจัด skill ออกล่าที่ตอนนี้เราสามารถจัด skill ลงเล่น quest ได้ถึงสองหน้าคัมภีร์ด้วยกัน มีทั้งคัมภีร์ฟ้าและหน้าสีแดงส่งผลทำให้ skill บาง skill หลังจากนี้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น skill หลาย skill เชื่อมต่อกันได้ดีขึ้น และที่สำคัญที่สุดที่จะหยุดพูดไม่ได้กับการมาถึงเมืองใหม่อย่างเอลกาโด นั่นก็คือการได้รับ skill ใหม่ของทั้ง สิบสี่ อาวุธปู้สุดว้าว รวมถึงค้อนของเราด้วยกับ skill ที่ สี่ Spinning Bastion Charge ที่ทำให้ค้อนโบราณอย่างตำนานค้อนเหลืองของเราพัฒนาร่างสุดยอดถอดเปลือกเฉิดฉายร่างกายสีทอง กับการโจมตีที่รุนแรงการควงค้อนที่หนักแน่นลดจำนวนรอบลง ลดสภาวะการปวดหัวขณะหมุนตัวได้ อันนี้หยอก แถมยังสามารถโยกตัวหลบสยบการเคลื่อนไหวเข้าสู่โหมดค้อนสีน้ำเงินได้ไวสุดๆ ความพลิ้วเริ่มต้นกับการสลับโหมดค้อนพร้อมด้วยการสลับสวิตช์ skill ที่จะใช้บอกได้เลยบรรลัยสุดๆ กดกันไม่หยุดกดผิดกดถูกกดกันจนมดลูกพังก็ยังไม่หยุดกดฝึกไว้ให้ชินรับรองได้ว่าขึ้นภาค Sunbreak มาค้อนเราโหดสุดๆ ไม่ว่าจะเน้นการเล่นแบบพุ่งเข้าหาแล้วระเบิดค้อนด้วยการชาร์จระดับ สาม หรือจะตามด้วยการเล่นฟาดแบบรัวๆด้วยโหมดค้อนสีน้ำเงินก็สนุกไม่แพ้กัน เพียงแค่การเล่นและการกดปุ่ม skill จะค่อนข้างยากกว่าอาวุธอื่นในการเล่นแค่ช่วงแรกๆก็เท่านั้นเอง สู้ๆลุยกันต่อนะครับทุกคน ต่อไปก็ลุยกันต่อไม่ว่าจะสร้างอาวุธอัปเกรดชุดเกราะหรือจะสุ่มสร้อย แล้วก็สอย monster ไปให้ถึง เอ็ม อาร์ สี่ ขยับขึ้น quest มาได้ให้ทำ quest หลักสอง quest ก่อน แล้วให้เรากลับมาที่หมู่บ้านคามูระเราก็จะได้ skill ใหม่ของทั้ง สิบสี่ อาวุธมาถึง ยี่สิบแปด skill อาวุธละสอง skill ค้อนของเราก็จะปลดล็อก skill ที่มีชื่อว่า Creeping Sway และ Impact Burst นั่นเอง มาเริ่มที่ skill Creeping Sway กันก่อน skill ที่ไม่ได้เพิ่ม damage ใดๆ แต่จะเพิ่มความพลิ้วไหวขึ้นกระชากตัวเองมายังทิศทางต่างๆหลบหลีกหรือจะเข้าหาได้ตามใจชอบ แถมยังไม่สูญเสียระดับการชาร์จของค้อนอีกด้วย ใครที่บอกว่าค้อนเชื่องช้ามาดูเลยจ้าตอนนี้เร็วนรกแตกแหกจนเอาไม่อยู่กันแล้ว รอบนี้สาย combo เร็วหรือสายชาร์จค้อนก็ไม่ต้องหงุดหงิดหัวใจกันอีกต่อไป ลากค้อนเข้าไปฟาดกันได้เลย ตามด้วย skill สุดท้ายของสายค้อนที่เหมือนจะนอนแมวมา ใครที่บอกว่าโหดอยู่ในโหมดเคลื่อนที่เร็วแล้วมันเหลาเล่าว่าเราจบ quest ได้ไว อัดมอนเลเวล สามร้อย ได้ไม่เกิน ห้า นาทีโดยไม่ติด skill นี้ลุงมอสขอฟันธงไว้ก่อนเลยว่าโมทั้งเพ พอ skill นี้จะเพิ่ม damage ทุกท่าอย่างมหาศาลยิ่งชาร์จระดับ สาม ด้วยไม่ต้องพูดถึงทุกครั้งที่โจมตี จะมี damage เพิ่มจำนวนฮิตล้นทะลักออกมาด้วย ช่วยให้การทำ damage ของค้อนทำได้ดีถึงขั้นสุดเพิ่มโอกาส stun ทำให้ monster สะดุ้งได้ง่าย กดใช้ skill สังเวยบักหนึ่งตัวพันไว้รอบแขนจากนั้นปั่นหัวค้อนสร้างคลื่น damage กระแทกเป็นวงกลม เหมาะสมแล้วที่เป็น skill ส่งท้ายสำหรับสายค้อนการเล่นของสายค้อนในช่วงนี้ก็ยังคงแบ่งออกเป็นสองสายได้อย่างเช่นเคย สายแรกจะเน้นชาร์จสามด้วยค้อนสีน้ำเงินที่สลับโหมดค้อนได้พลิ้วไหวแถมเพิ่ม buff พลังโจมตีได้โหดสุดๆ สายที่สองโจมตีรวดเร็วด้วยโหมดค้อนสีน้ำเงินที่มีความพลิ้วไหวขั้นสุดแถมยังมี buff พลังโจมตีเพิ่มจำนวนฮิตได้อีกด้วย และตามด้วยการเล่นในรูปแบบสุดท้ายกับการเล่นผสมผสานกับการสลับสับเปลี่ยนสวิตช์ skill โดยที่จะเน้นการทำงานของ skill ในแถวที่ ห้า ทั้งสอง skill มาทำการ combo กัน บอกได้เลยว่ามันสุดๆ damage โหดเหมือนโกรธใครมาเห็นเลข damage ขึ้นแล้วก็อดขำกันไม่ได้ว่าที่ผ่านมาเราเอาเวลาไปทำอะไรกันอยู่ จากนั้นเราก็ตะลุยเก็บรายละเอียดต่างๆให้ครบไม่ว่าจะเป็นมอนติดเชื้อเลเวลสามร้อย quest special หรือ quest event ต่างๆ จะสุ่มสร้อยหลอมเกลือหรือจะอัปเกรดอาวุธใหม่ๆมาใช้เล่นกัน สุ่ม skill ชุดเกราะด้วยระบบ Curious Armor Crafting หรือจะวิ่งเล่นช่วย quest เพื่อนๆก็ได้ เอาละครับแนวทางการเล่นอาวุธค้อนก็มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วต้องบอกกล่าวเลยว่าข้อมูลทั้งหมดนี้ลุงมอสลองเล่นลองศึกษาด้วยตัวลุงมอสเอง อาจจะมีตรงไหนผิดพลาด หรือมีตรงไหนที่ตกหล่นก็ต้องขออภัยด้วย เพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลเพิ่มเติมก็เสนอพูดคุยกันได้ใต้คลิปเลย และแน่นอนแนวทางการเล่นค้อนที่จะตามมาหลังจากคลิปนี้ได้ปล่อยออกไปแล้ว ไม่ต้องเดาให้ยากเพราะแนวทางการเล่นทั้งหมดมันก็อยู่ในคลิปนี้นั่นแหละ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่คอยติดตามผลงานลุงมอสเรื่อยมา ขอให้กดไลค์ส่งกำลังใจกันให้เรื่อยๆ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณจากใจจริงๆ เอาละครับคลิปนี้ลุงมอสคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ